เรามาคำศัพท์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ มันชุดนี้มันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รูปนะครับ วันนี้อาจจะยาวเลยนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เลย แต่จะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าถือว่าเราเรียนกันมานานพอสมควรแล้วนะครับ เริ่มต้นนะครับซีกะนะครับซีกะ ซูชิ ทาบาโกะ ทาโกะ ทามังโงะ เตะ เตบุกุโระ เตงามิ เต็ง เทมปุระ โตะ โทดานะ โทเก ทอมโบ โทริ โทริ โทริยากิ โทฟุ สึกิ สึกุเอะ อุจิ อุเดะ อุมะ อุมิ อุนางิ อุนางินี่แปลว่าปลาไหลนะครับ แปลว่าปลาไหลนะครับ อุนางิ อุซางิ อุชิ อุวางิ วานิ วาซาบิ ยากัง ยาไซ โยรุ ยูบิ ยุกิ ยูเมะ ยูริ นะครับ ยูรินี่ไม่ได้แปลว่าหมานะครับ ยูริแปลว่าดอกลิลลี่ เพลินว่าไอหมาตัวเนี้ย หน้าตามันเหมือนหมาที่บ้านของอาตอนสมัยเล็กๆนะครับ อาไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้ นะครับ ก็เลยเอารูปเนี้ย แต่มันเหมือนมันเลย เหมือนยูริมากเลยนะครับ ก็เลยเอาภาพนี้มาแทนยูรินะครับ ยูรินะครับ แปลว่าดอกลิลลี่นะครับ สัชชิ นิตยสารนะครับ อันนี้สัชชิ ยูริ ยูเมะ ยุกิ ยูบิ โยรุ ยาไซ ยากัง วาซาบิ วาซาบินะครับ อย่าสงสัยนะครับ วาซาบิเป็นพืชนะครับ พืชแบบเนี้ยเราเข้ามาบดให้ละเอียดนะครับ ที่เรากินกันเผ็ดๆนะครับ จริงๆมันเป็นพืชนะครับ วาซาบิ วานิ อุวางิ อุชิ อุซังิ อุนางิ อุมิ อุมะ อุเดะ อุจิ สึกุเอะ สึกิ โทฟุ โทริยากิ โทริ โทริ ทอมโบ โทเก โทดานะ โตะ เทมปุระ เต็ง เตงามิ เตบุกุโระ เตะ ทามังโงะ ทาโกะ ทาบาโกะ บุหรี่นะครับ ไม่ใช่แปลว่ามือ ทาบาโกะ บุหรี่นะครับ ซูชิ ซีกะ ซูชิ ทาบาโกะ ทาโกะ ทามังโงะ เตะ เตบุกุโระ เตงามิ เต็ง เทมปุระ โตะ โทดานะ โทเก ทอมโบ โทริ โทริ โทริยากิ โทฟุ สึกิ สึกุเอะ อุจิ อุเดะ อุมะ อุมิ อุนางิ อุซังิ อุชิ อุวางิ วะนิ วาซาบิ ยากัง วายาไซ โยรุ ยูบิ ยุกิ ยูเมะ ยูริ ซาชิ ยูริ ยูเมะ ยูกิ ยูบิ โยรุ ยาไซ ยากัง วาซาบิ วานิ อุวางิ อุชิ อุซางิ อุนางิ อุมิ อุมะ อุเดะ อุจิ สึกุเอะ สึกิ โทฟุ โทริยากิ โทริ โทริ ทอมโบ โทเก โทดานะ โตะ เทมปุระ เต็ง เตงามิ เตบุกุโระ เตะ ทามังโงะ ทาโกะ ทาบาโกะ ซูชิ ซุยกะ ซูชิ ทาบาโกะ ทาโกะ ทามังโงะ เตะ เตบุกุโระ เตงามิ เต็ง เทมปุระ โตะ โทดานะ โทเก ทอมโบ โทริ โทริ โทริยากิ โทฟุ สึกิ สึกุเอะ อุจิ อุเดะ อุมะ อุมิ อุนางิ อุซางิ อุชิ อุวางิ วะนิ วาซาบิ ยากัง ยาไซ โยรุ ยูบิ ยูกิ ยูเมะ ยูริ ซาชิ นะครับ วันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝึกอ่านบ่อยๆนะครับ ฝึกดูบ่อยๆนะครับ มาตาอัตโตเด กัมบัตเตกุดาไซ